House View ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบห้า ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงเล็กน้อย ขณะที่หุ้นกลุ่มธนาคารส่วนใหญ่ดีดตัวขึ้น ขานรับผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างดี แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แนวโน้มตลาดยังคงถูกกดดันจากความไม่แน่นอนของมาตรการภาษีนำเข้า ซึ่งล่าสุดแม้จะมีการยกเว้นภาษีให้กับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ แต่ก็เป็นการยกเว้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ขณะที่มุมมองของบรรดา ซี อี โอ ธนาคารยักษ์ใหญ่ในสหรัฐ ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าความเสี่ยงในการเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนั้นมีเพิ่มมากขึ้น เราจึงแนะนำให้ลงทุนในหุ้นเชิงรับหรือว่า Defensive อย่าง Healthcare กลุ่มสาธารณูปโภค และกลุ่มสินค้าจำเป็น ซึ่งจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนและอาจจะแย่ลงในอนาคตอันใกล้ค่ะ สำหรับข่าวสำคัญอื่นๆ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้มีการประกาศยกเว้นภาษีสำหรับสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของภาคธุรกิจได้ไม่นาน ในวันอาทิตย์ทรัมป์ก็ได้กลับมากล่าวว่าการยกเว้นภาษีเหล่านี้อาจจะเป็นการชั่วคราวเท่านั้น และยังระบุอีกว่าจะมีการพิจารณาผ่อนปลนภาษีในการนำเข้ารถยนต์ และชิ้นส่วนยานยนต์ ซึ่งรายละเอียดยังไม่แน่ชัดค่ะยังคงต้องติดตามต่อไปนะคะ ขณะที่หุ้น NVIDIA ค่ะเผชิญแรงขายอย่างหนักนะคะ หลังสหรัฐจ่อคุมเข้มการส่งออกชิป ทำให้หุ้น NVIDIA เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ร่วงลงไปลบ หกเปอร์เซ็นต์ นอกเวลาทำการ นอกจากนี้เงินเฟ้อของอินเดียในเดือนมีนาคมได้ชะลอตัวลงมาต่ำกว่าคาดและลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้า เนื่องจากราคาอาหารที่ลดลง ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะเปิดทางให้ธนาคารกลางอินเดียหรือว่า อาร์ บี ไอ สามารถดำเนินนโยบายผ่อนคลายได้มากขึ้น และจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวในระยะต่อไปค่ะ